สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน บี เอ็ม Series สาม นะครับ รหัส เอฟ สามสิบ แอล ซี ไอ นะครับ คันนี้เดิมๆเนี่ยไม่มี Apple CarPlay มาจากโรงงานก็เลยมาอัปเกรดนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาหน้าตาตัวเดิมนะครับ เพียงเรากดปุ่มเมนูค้างไว้นะครับ ก็จะเป็นการเปิดฟังก์ชัน Apple CarPlay เรียบร้อยแล้วนี่นะครับ สามารถใช้ iDrive ในการเลื่อนฟังก์ชันได้เหมือนเดิมนะครับ อ่า จะไปที่ Map แล้วก็คลิกได้เลย search ปลายทางได้เลยนะครับ เช่นเดี๋ยวจะมา Variety อ่า เรา search ได้เลย บางคนถ้าอยากดู map ด้วย ก็จะชอบหน้านี้ อ่า ดู map ด้วย ฟังเพลงไปด้วยนะครับ แล้วอื่นๆ มีอะไรอีก ตัวนี้มีฟังก์ชัน Mirrorlink ด้วยนะครับ นอกจาก Apple CarPlay แล้วนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ CarPlay นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนของเรานะครับ Connect กับสมาร์ทโฟน ก็สไลด์ลงนะครับ เปิดฟังก์ชัน Mirrorlink นะครับ อ่า นี่นะครับ ปึ๊บ หน้าจอ iPhone ของเราก็จะแสดงที่หน้าจอ บี เอ็ม แบบไร้สายเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราลองมาลองดู YouTube กันดีกว่านะครับ นี่ จริงๆภาพนี่แบบ เออ จอ บี เอ็ม จริงก็สวยนะครับ พอๆกับ iPhone เลยนะเนี่ย ใช้ได้เลย แล้วก็นอกจาก iPhone นะครับ ลูกค้าที่ใช้ Android ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า Mirrorlink จะเป็นเสียบสายนะครับ ส่วน Android Auto จะเป็นไร้สายนะครับ ก็สอบถาม แล้วก็เดิมรถคันนี้ไม่มีกล้องมาจากโรงงานนะครับ คันนี้เพิ่มเป็นกล้องตรงรุ่นไปนะครับ เข้าตรงเบ้ามือจับเลยนะครับ ไม่ต้องเจาะรถนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ทุกครั้งที่เข้าเกียร์ถอยนะครับ มีเซ็นเซอร์ขึ้นที่หน้าจอด้วยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นเส้นเลี้ยวตามนะครับ อ่า นี่ครับ ทำให้การเข้าจอดนี่สะดวกสบายนะครับมากขึ้นนะครับ